สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับไลฟ์กลุ่มปิดครั้งที่ 42 ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะสำหรับไลฟ์ครั้งนี้นะคะก็ได้มีการแสดงในลำเรื่องต่อกรเรื่องอ้อมกอดสาริกานั่นเองนะคะ ในครั้งนี้เองเราก็ได้มาเห็นยูกิเนี่ยนะคะ เธอได้รับบทเป็นเนตรวิไลอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับครั้งนี้หลายๆคนเนี่ยนะคะก็น่าจะเห็นยูกิเนี่ยเคยได้รับบทบาทนี้ไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะ เธอก็ได้กลับมารับบทนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมทั้งในไลฟ์ครั้งที่ 42 เนี่ยเราก็ได้เห็นทางคณะหมอลำเสียงวิหค ก็ได้มีการมาแสดงในชุดเพชรนั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่แฟนๆเนี่ยต่างรอคอย แล้วก็มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันอยู่เยอะจริงๆนะคะสำหรับไลฟ์ครั้งนี้ โดยยูกิเองเนี่ยนะคะ เธอก็ได้รับบทเป็นเนตรวิไลแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เราเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่าก็มีการดัดแปลงเนื้อเรื่องต่างๆนะคะ ให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วครั้งนี้เองนะคะยูกิเนี่ยก็ถือได้ว่าได้รับบทแบบว่าอาจจะดูร้ายๆแซ่บๆหน่อยนะคะ ในครั้งนี้ก็จะแบบว่าดูเปรี้ยวขึ้นมาทันที ด้วยความที่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะ เนตรวิไลเนี่ยเธอก็จะต้องเป็นฝ่ายบุกไปบ้างนั่นเองนะคะ เธอก็สามารถแสดงออกมาได้ดีจริงๆนะคะสำหรับเวอร์ชันนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะ ที่นอกจากเราจะได้เห็นถึงความสามารถของนักแสดงเนี่ยนะคะ ก็ยังมีความเฮฮาตลกนะคะทำให้แฟนๆเนี่ยเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ในบทบาทนี้ของยูกิเธอเนี่ยก็แสดงออกมาได้ดีจริงๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เหมือนว่าจะเคยพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะรับบทไหนเนี่ยเธอก็สามารถทำได้ดี แล้วในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทของยูกิอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการรับบทครั้งนี้ เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นถึงความสามารถของเธอตั้งแต่การซ้อมนะคะ จนมาถึงการแสดงบนเวที ซึ่งก็ทำได้ดีจริงๆนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชอบบทนี้เนี่ยอยู่เยอะมากๆ เพราะว่ามีความแตกต่าง แล้วก็มีความตลกเฮฮาในเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าสามารถดูแล้วก็คลายเครียดได้ดีจริงๆนะคะ ก็จะต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับคนเขียนบทคนกำกับต่างๆนะคะ จนมาถึงการเป็นนักแสดงบนเวทีนะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคที่ร่วมกันนะคะ สร้างสรรค์ผลงานดีๆเนี่ยออกมาให้เราได้ติดตามกันในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นยูกิ เพ็ญผกานะคะ ในบทเนตรวิไลอีกหนึ่งเวอร์ชันก็เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชัน 2022 ก็ว่าได้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้รับชมกันนั่นเองนะคะ แล้วในครั้งนี้เองนะคะ เราเนี่ยก็ได้รับชมนะคะสำหรับชุดเพชรสวยๆนะคะ ของยูกิที่เธอเนี่ยก็ได้มีการใส่ขึ้นมาในการแสดงครั้งนี้นะคะ แล้วแฟนๆก็มักจะมีการชื่นชมกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเวลาที่ยูกิ เพ็ญผกาเนี่ยเธอใส่ชุดเพชรเนี่ยก็ดูสวยสง่าบนเวทีจริงๆ ก็คือเป็นคนหนึ่งนะคะที่มักจะได้รับคำชื่นชมไม่ว่าจะ ใส่ชุดไหนนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยใส่ชุดไหนก็ออกมาดูดีดูมีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นจริงๆ ในครั้งนี้นะคะ เธอก็มาในเวอร์ชั่นชุดเพชรชุดต่างๆนะคะ ก็เลยได้รับคำชื่นชมจริงๆ รวมทั้งการแสดงของเธอด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันสำหรับยูกิ เพ็ญผกา ในบทของเนตรวิไลนะคะ ที่เรียกได้ว่าพลิกบทบาทจริงๆสำหรับครั้งนี้นะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันนะคะสำหรับคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะยูกิ เพ็ญผกานั่นเองยังไงก็สามารถติดตามผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะ แล้วก็ยูกิ เพ็ญผกาด้วยนะคะสำหรับไลฟ์ครั้งต่อๆไปเนี่ยก็สามารถซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทุกๆผลงานของยูกิ เพ็ญผกากันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงนะคะ ผลงาน cover หรือว่าผลงานการไป featuring ต่างๆด้วยนะคะ รวมทั้งกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ผลงานของยูกิ เพ็ญผกาเวลาที่เธอเนี่ยนะคะ ได้ไปรับเชิญด้วยนะคะ ยังไงเราก็จะมาอัปเดตผลงานเนี่ยให้ทุกคนทราบกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะ ได้เอามาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ